ไปต่อครับ ไปบ้านกล้วยไม้ กำลังผ่านวัดสุวรรณารามนะครับ อยู่ริมคลองมหาสวัสดิ์ครับ ประจำพี่เจ้ากัน ล่องเรือชมสวนมหาสวัสดิ์ เกรซอากง100 ปีต้มก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ นั่งมาถึงตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้เราจะเห็นมหามกุฏ ราชวิทยาลัยนะครับหรือมหาวิทยาลัยของพระนะครับนี่ฮะ นี่ครับมหามกุฏครับ นั่งเรือมาสัก15 นาทีนะครับก็จะมาถึงอีกฐานหนึ่ง 10-15 นาทีไม่เกินเนี่ยฮะก็เป็นฐาน ดอกไม้กล้วยไม้ นี่ฮะ กับตันของเรา ค่อยๆพาย นะครับเขาขายอะไรน่ะ
ขายขนมค่ะ
ขนมอะไรเอ่ยนี่ฮะท่าเรือ
ไก่ทอดไก่ย่างกล้วยทอดมันทอด
ท่าเรือครับท่าเรือ
เลิกก็เริ่มแขน เลิกเลย
สวนกล้วยไม้ครับหรือออคิดฟาร์ม สวนกล้วยไม้ ริมคลองมหาสวัสดิ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ อ่ะพาไปดูกันข้างใน
โหน้องเอมี่เยี่ยมมาก อย่างนี้แหละ
เดินเข้าไปในสวนกล้วยไม้ครับ
เยี่ยมเยี่ยม พูดกัน เงียบใช่ไหมแล้วโจ้บอกว่าเงียบใช่ไหม จัดให้รัวๆ จัดให้แบบรำคาญ ตอนนี้เราก็มาถึง
เขาเรียกต้นอะไรครับมะคุเทศ
หวายค่ะอันนี้เป็นกล้วยไม้สายพันธุ์หวายนะคะ
สายพันธุ์หวายอ่ะมีอะไรบ้างมะคุเทศเดินหน่อย
สายพันธุ์หวายอันนี้คือกล้วยไม้มันจะมีอายุได้5 ปีพอ5 ปีเราก็ต้องรื้อทำใหม่นะคะ
ครับ
ต้นเขาแก่
เขาเรียกหวายเหรออันนี้หวายเหรอครับเนี่ย
อันนี้หวายค่ะ
หวายนะฮะ
หวายต้องอยู่ในกาบมะพร้าวนะคะ
ครับแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ก็หวายค่ะ
เขาเรียกอะไรฮะดอกอะไรฮะ
ชื่อบอมโจกล้วยไม้บอมโจชื่อเขานะคะ
บอมโจ
Bonjour.
บอมโจ
เอาไปใส่แซมกับอะไรเนาะประดับอะไร
แต่อันเนี้ย กล้วยไม้อะไอ้น่ะเตยหอมเอาไปกำขายบ้านเราใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่ถ้ากล้วยไม้ที่เขามีดอกตูมข้างบน เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะคะ
ครับ
อันนี้เราส่งออกได้
อืม
เป็นกล้วยไม้ส่งออกแต่ที่ไม่สวยอย่างเงี้ยไม่มีดอกตูมเลยเราตัดมากำเตยขายบ้านเรา เนี่ยแบบนี้นะคะบ้านออกได้ แต่ถ้าสีนี้ส่งญี่ปุ่น ถ้าสีนู้นส่งจีน
ที่เห็นนี้ส่งออกหมดเหรอครับเป็นส่วนใหญ่โอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ที่ไม่สวยคือกำเตยขายบ้านเรา
อืม เนี่ยนะครับจากตรงคลองมหาสวัสดิ์เนี่ย ไปถึงญี่ปุ่นไปถึงจีนเลยนะครับเนี่ยโอ้โห นี่เราเดินเหมือนกับเดินในตามท้องร่องนะเนี่ย
นี่เขาขุดเอาไว้เพื่อเวลาเรารดน้ำน้ำจะได้ไม่มาเลอะทางเดินแต่มันมีผลดีอีกอย่างคือน้ำมันจะส่งความเย็นขึ้นมาให้กล้วยไม้
อ๋อ ครับ
กาบมะพร้าวนะคะ
อันนี้มอคโคล่า
ห้ามลงในกาบมะพร้าวพอเราตัดมาปุ๊บเราเอามาผูกให้ติดกับเชือกเอาลวดเล็กเนี่ยผูกให้ติดกับเชือกแค่นี้ รากต้องปล่อยให้กินอากาศถ้าเราเอาไปใส่ในกาบมะพร้าวเขาตายเลย
อืม อืม
อันนี้ส่งขายไหนครับอันนี้
อันนี้ส่งไม่ได้ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราส่งออกได้พอส่งไปได้ครั้งหนึ่งเขากลับมาว่าสายพันธุ์นี้ไม่เอาเพราะอันเนี้ยอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์แต่ถ้าอันนี้อยู่ได้เป็นเดือน
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรพี่เนี่ย
อะไรคะ
ไอ้เหลืองๆเนี่ย
มอคโคล่าค่ะ
มอคโคล่า
มอคโคล่าจะมี5 สีนะคะ
มอคโคล่าโอ้โหแถวนี้ กล้วยไม้
อันนี้เราเพิ่งจะรื้อไปใหม่
อ่ะเพื่อนๆครับสวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกสาวเจ้าของบ้าน
มาดูแวนด้าครับแวนด้า
อุ้ยพระตก <laughs> วังลื่นนะคะ วังลื่นฝนตกจะลื่น
หนูอธิบายได้ไหมลูก แวนด้า
เวนด้าเราต้องใส่ตะกร้าแบบนี้แล้วก็แขวนไว้อย่างนี้นะคะ
ครับ นี่ขายได้เหรอครับ
ขายได้
อันนี้เราขาย
ดอกมันเริ่มโรยแล้วเพราะมันบานนาน
ช่อหนึ่งละ 200
นี่ช่อละ200เหรอครับเนี่ย
เป็นกระถางแบบนี้ค่ะยกไปเลยเนี่ย200
โอ้โห อ๋อ
แบบนี้ อันนี้เราจะไม่ตัดดอก
แล้วนี่ต้นอะไรครับลูก
อันนี้เป็นหวาย
หวาย นุ่นก็หวาย ไล่สีชมพูเนี่ยเหรอคะ
สีชมพูกับเหลืองอันนี้จะเป็นมอคคาร่า
อ๋อนี่ไงเหมือนกันเลย
ปลูกแบบนี้
มอคคาร่าเหมือนกันเลย
เอามาถึงมันก็ปลูก กับเสา
บล็อกคาร่านี่จะ
หรือไม่ก็ปลูกกับ
คล้ายกับบล็อกโคลี
เอออันนี้ถ้ามีดอกแล้วจะ3 ต้น 100ค่ะถ้ายังไม่มีดอกก็ต้นละ10 บาท
ถ้าเราทำเป็นแปลง
ออกบ้างแต่ว่าช่วงนี้ก็
คือถ้าออกดอกปุ๊บ 300เลยนะอาจารย์
ส่ง มันก็ได้ราคาไม่ดีเท่าไหร่
กำกับเปของ ขายบ้านเราแล้วก็เอาไป
ใช่
เขามารับหรือว่าเราไปส่งเอง
เสียตังค์ไปถวายพระอะไรพวกนี้
จะมีบริษัทมารับ
มารับไปถูก
อ๋อถ้ากำใหญ่ๆพวกนั้นอ่ะอันเนี้ยเราตัดแล้วกำชั่งกิโล
แล้วเวลาเราส่งนี่เขาคิดกับเรายังไงเหมือนว่าเราชอบ
จากสวนกล้วยไม้ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็น สารดินโฮมสเตย์เป็นถนนไปทางนี้นะครับแต่ว่าเราจะลงเรือกลับ ไปที่ ตรงตลาดน้ำคลองมหาสวัสดิ์ครับนี่ฮะ ล่องเรือกลับไป ผมเที่ยวสัก2 กิโลนิดๆ2 กิโลนิดๆฮะ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาอยู่ทางนี้ครับอยู่ทางนี้ นี่ฮะตลาดน้ำบ้านสารดินตรงไป
เท่าไหร่นะครับ คือครับโอนแล้วครับ
เรากำลังมุ่งหน้ากลับไปที่ ตรงตลาดน้ำ บ้านบึงดินคลองมหาสวัสดิ์ครับจุดที่เราล่องเรือมาครับกำลังมุ่งหน้ากลับ
บ้านศาลา
บ้านสาราดินฮะบ้านสาราดินครับ ไปกลับ5 กิโลนะครับนี่กลับไปก็2 กิโลครึ่ง2 กิโล500 เมตร ครับก็ใกล้จะถึงตรง ท่องเที่ยวชุมชนบ้านสาราดินแล้วนะครับที่เราจุดที่เราขึ้นเรือจุดที่เราขึ้นเรือนะครับ นี่ฮะใกล้แล้วครับ
อาจารย์ขอพายฉันด้วย ระวังมือนะคะอย่าจับข้างเรือนะ
ระวังนะครับ ครับหลังจากที่เราไปเที่ยวแต่ 11 โมงนะครับตอนนี้เราก็กลับมาที่
เขา
13:59
คือเขาไม่ได้สตาร์ทเครื่องหรอก
น.ครับขอบคุณแฟนการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ